เหมือนหมาอิ่มขี้เลยพระองค์
ว้าว
ก็หม่อมถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
คิดว่าเราเป็นใคร
อ้าวแล้วพระองค์ไม่รู้จะรู้ไหมว่าแกเป็นใคร
ไม่ใช่พระองค์ศรีรัตนาหรอกนะ
แกใครอ่ะ
เป็นราชบุตร
มึงอย่าจะไปเกิดไกลๆต้นตีนกู
อ้าวกูก็เจ้าคนหนึ่งเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ใช่พ่อกูอย่า
อ้าว
ต้องเป็นองค์นี้แน่ๆ แก่แก่ศรีรัตนา ไม่รู้ว่าระหว่างเมืองนี้กับแกอะไรแก่กว่ากันเลย
ไอ้นี่พูดจา
ขอเดชะ พระองค์ท่านก็กระหม่อมเป็นทหารขององค์กษัตริย์อัศนัยมาทูลถวายว่าตอนนี้องค์อัศนัยชนะขุนโจรกฤษณะพ่ายแพ้หมดแล้วพระเจ้าค่ะ
อัศนัยมีชัยชนะเลย
ใช่
โอ้โห
เห็นไหมเพคะเนื้อคู่กันแล้วก็คงที่จะไม่แคล้วกันเพคะเสด็จพ่อ
พ่อมองคนไม่ผิดหรอกลูกเอ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ย
มาเปิดอะไรเนี่ย
มึงเนี่ยนะมากับอัศนัย
มึงหาอะไรเนี่ย พระเจ้าค่ะ
แล้วมึงทำไมมาเปิดมองอัศน้องกูล่ะ
เจ้าพี่ก็ไม่ห่วง
อ้าว
ไม่ห่วงเมียเลย
มาดูลาดราวพระเจ้าว่าแถวนี้มีกับดักหรือเปล่าพระองค์ท่านและตอนนี้
ทำไม
องค์อัศนัยเอาทองหนึ่งหีบมาถวายแต่พระองค์พระเจ้าค่ะเป็นของกำนันนะมอบให้นานี
โอ้โห ทองหนึ่งหีบ
ใช่
เสียงกูเริ่มมาแล้วทองหนึ่งหีบ
พระเจ้าค่ะ
นี่เป็นของกำนัน
หนัก ของกำนันหนักนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้ทหารไอ้หนู เอาทองไปเก็บให้พี่หน่อยไป เอาทองไปเก็บหน่อย
ถ้าใช่มึงเนี่ย
แต่ว่าระวังระวังนะลูกทองมันหนักเดี๋ยวมันจะไอ้นี่เดี๋ยวแขนเขินจะหัก นี่ห่าโอ้โหทอง
โอ้นี่ขนาดหนักนี่
นี่ขนาดหนักนะพระองค์ท่านให้กระหม่อมไปเชิญองค์อัศนัยมาเลยไหม
ไปเชิญราชบุตรเขยฉันเข้ามาได้เลย
เจ้าค่ะเดี๋ยวดูก่อนลานีสวยไหม
เฮ้ย ไอ้ดิ สายตาเฉียบคมกูดู
ขอเดชะพระองค์ท่าน
เป็นยังไงบ้าง
ไปเข้าไปข้างในมาแล้วเอาทองไปให้เรียบร้อยแล้วพระองค์ท่านดีใจมากเลยที่พระองค์เสด็จมา
ดี
ก็กระหม่อมเห็นลานีแล้ว
เป็นไงบ้าง
วันนี้ใส่ชุดสีแดง สีแดงไม่สีแดงเปล่า วันนี้ยิ้มสวยด้วย ตรงหูใหญ่เท่านี้เลย
เพคะ
ใส่กับอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะที่แหลมๆเขาเรียกว่าชาดอ
ชดา
วันนี้ชาดาเป็นรูปหัวใจ นั่งอวบเหมือนงูเหลือมแดกหมาเลย
อันนั้นลาดีเหรอ
ไม่รู้ลานีหรือลาตายอยู่ข้างบน
ตายแล้ว
ใช่ป่ะไม่รู้
ไป
คนนี้เป็นใคร
เข้าไป
เข้าไปยัง
เนี่ย
ถ้ามันไม่มีคุณงามความดีนะ
นี่ขนุน
จ๋า
จำได้ไหมเมื่อคู่นี้เราซ้อมกันไว้ถ้าหากแม้เสด็จพ่อจับไม่ได้ว่าฉันพิการฉันจะเพิ่มเงินเดือนให้แก
จริงปะเนี่ย
จริง แกได้เท่าไหร่ตอนนี้
8,500 พระเจ้าค่ะ
8,500 ขึ้นให้แกเป็น 5,800
โอ้โห หายไปไหน 2,000 กว่าบาทแล้วตังค์กู ไอ้พวกทำไมต้องหม่อมงง
อะไรเนาะ
ต้องหม่อมงงพี่วงให้
ก็แกได้เท่าไหร่ตอนนี้ก็ขึ้นให้
8,500
5,800
มันต้องอย่างนี้ 2,000 กว่าบาทกูหายไปไหนวะ เอางี้ก็หม่อมไม่เอาเท่าเดิม
เท่าเดิม
8,500 เท่าเดิม
เข้าไปข้างใน
ครับ จะเดินผ่านอยู่แล้ว ยังมีเหลือขอบคุณมากจ้ะ กูกลับบ้านไปกูเปิดร้านขายข้าวโป่งกับข้าวแตนกูรวย
เดี๋ยวเข้าไปข้างในนะ
พระเจ้าค่ะ
นั่ง พร้อมกัน
พร้อมๆกันเลย
นับ 1 2 3
ได้
1 2 3เฮ้ย ถวายบังคม ถวายบังถวาย ถวาย ถวายบังคมพระเจ้าข้า
ราชบุตรเขยของเรานี่ รูปร่างหน้าตาหล่อเหลาเอาการดีเหนือ
ใช่ไหมคะ
กิริยามารยาทก็เรียบร้อยซะด้วยซ้ำไป
ขอเดชะเสด็จพ่อท่าน ก้อมฉันอัศนัยนับตั้งแต่ก้อมฉัน ได้
เอ๊ยยังไงยังไงเพคะเจ้าพี่
คือข้าพเจ้าอยู่ในช่วงกลับมันนะพระเจ้าค่ะ
อย่างว่าแหละมาเจอพระคู่มั่นก็ต้องกัดมันเป็นธรรมดาแม่มึง
โอ้พระคุณ
นับตั้งแต่ก้อมฉัน ได้รับสุรสารตาจากเสด็จพ่อท่านกล่าวฉันโกรธกริ้วโอ้โหเต็มเต็ม ยามที่ก้อมฉันโกรธกริ้วก้อมฉันจึงได้แจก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 ป๊อกเก้าเฮ้ย
ช่วยคนดูเล่นไพ่ทำไมอ่ะ
ฟังให้จบก่อนสิ
ก็บอกแจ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 กอ่ะ
แจกจ่ายไพ่พลทหารบัดนี้ขุนโจรกฤษณะพ่ายแพ้ไปแล้วผู้เจ้าค่ะ ฝันน้องเอาไว้ว่าอยากเจอราณีจึงได้มาวันนี้พบน้องคนงามบิดาขอร้องคนนี้ให้พบราณีหน่อยนะมึงบ้าเหรอ กูไม่เต้นหรอกเขมรหน่อย
เผื่อแรปเลิฟผมไม่ชอบแรปเหรอ
ไม่ชอบไม่เอา ขอดูหน้าน้องสักครั้งได้ไหมผู้เจ้าค่ะ
ไม่เป็นไร อัศนัยในเมื่อเจ้ามีคุณงามความดี จะขอแนะนำให้รู้จักนี่คือ ราชธิดาของฉันเองราณี รู้จักพี่เขาไว้ลูกรู้จักพี่เขาไว้
ว้าว ว้าว เฮ้ย
อะไรอ่ะ
กูไปแล้ว
ไม่บอก
ยังไม่ไป
พระองค์ไม่สะกิดก็กระหม่อมแล้ว
กูก็ไปพ่อมึงจะลำหาพ่อไงเนี่ย
ก็บอกไม่เก่งนักรำอ่ะ
เอาอีกที
เอ้า
เขา
นี่แหละ
ได้ ทัศนา
ทางนี้ จะชมแต่แม่เสื้อเหลืองน่ะ อยู่ทางโน้น
อ๋อเหรอ
อ้าว
อุ้ยมาเว้ย ได้ ทัศนา ราณี สวยเหมือน เทพีเดชพร แม้ใคร รู้เช่น เห็นชมต่างพา กันอิจฉา สวย น่าจับประทับจิต สมบูรณ์ยาสิทธิ์ความสวย ดูคมเฉลา ไม่เงาฉลวยสวดสมก็สวย สู้ซ่า มึงทำสู้ซ่าให้เป็นเหรอ
ไม่เป็น
เดี๋ยวกูสอนให้
เล่นเกมไหนเขาทำสู้ซ่า
สวดสมก็สวย สู้ซ่า สู้ซ่า สู้ซ่า
ว่า
สู้ซ่า สู้ซ่า สู้ซ่าทำงี้
ง่ายๆแค่นี้
สวดสมก็สวย สู้ซ่า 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 สู้ซ่าก้อยแล้ว มึงทำไม่สวย
ใครทำสวยอ่ะ
คนนี้ทำสวย
ใคร
พ่อสอนละ
อ้าว
ทำให้มันดูหน่อยพ่อ
เอาหน่อยเพคะ
ไงสู้ซ่า
เอานิดหนึ่งเพคะเจ้าพี่ โชว์ศักยภาพหน่อยเพคะ
ใครอยากดูพ่อสอนรักทำสู้ซ่าปรบมือหน่อยครับ
เย้ นี่คอยดู
ให้เขาเห็นไปเลย
น่าเกลียด
เอาหน่อยนิดเดียว
พ่อแก่แล้ว
นิดเดียวนิดเดียวพ่อ
เดี๋ยว
นิดเดียวนิดเดียว
ก่อนสู้ซ่า
เขาขอนิดเดียว อ้าว
นี่ขนาดจะไม่สู้ซ่าเนี่ยหลุดมา
พร้อมนะครับพ่อ
นิดเดียวเพคะเจ้าพี่
สวดสมก็สวย สู้ซ่า
เฮ้ย
สู้ซ่า
เอาแล้ว
สู้ซ่า
เอาแล้วเอาแล้ว
สู้
เขินเขินเฮ้ยเขินเขินเฮ้ยเขินเฮ้ยเขิน
แน็กทำไมมาให้พ่อทำพ่ออายเจ้าภาพดอกเดียว
นี่รักตรงนี้แหละเพคะ
สวดสมก็สวย สู้ซ่า โวดเทวา และฟ้าดิน และไข่ เทวิน รู้ไว้ ว่าพี่
ว้าว
รักเจ้าเท่า
เฮ้ย เจ้าคุณก็เคลิ้มตามเขา ทางนี้
ว่าพี่ รักเจ้าเท่าใจ สาบานเอาไว้ ดังว่า ความรักไม่ได้ ใหญ่หลว มีวันร่วง โรยรา
พระไทยสะทก ออกสะท้าน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไรกันนั่น
อะไรครับ อะไรเหรอ ฮะ อะไรอ่ะ
เป็นไรเนี่ย
โอ้ จะเกาทำไมนะ
ก็ผมคันน่ะ
คันเกาของมึงสิ
เอ้าไอ้เติ้ล
พระไทยสะทกออกสะท้าน
แป๊บ
พระเนตร
อะไร
เดี๋ยวเป็นไรเนี่ย
ไอ้เติ้ล
ฮะ
มือไปจับอะไรมาเหม็น
ไม่ได้จับอะไรเกาพวกเมื่อกี้เนี่ย
เอาไอ้เพื่อนไหน
พระเนตรมองผ่านสัมผัส พระนอเนื้อวรนาถสวดทรง
โอ้โหว่ายน้ำด้วย
ที่ท่า แต่ ผิด ดูผิดไปหน่อย มันมี ร่องรอย พิรุธช่างผิดตำรับสุภาพบุรุษ ศักดิ์ศรี สูงสุด วงศา ทำยักยัก ขยับขยอน ทำเหมือน ประชน ถูกเยอะ เสด็จพ่อเสด็จแม่ เจ้าพี่อัศนัย เป็นง่อยเพคะ ผมฉันไม่แต่งนะเพคะ
องค์หญิงรานูรู้ความจริง
เขาจับได้แล้วก็ไม่รู้
ผมขอโทษพี่พระองค์ท่าน
ผมฉันไม่แต่งนะเพคะ
พระยืนสังเกต ดูเหตุการณ์ ที่นึกสงสาร ลูกสาว เกิดอะไร กันเล่า ก็มองเจ้าบ่าวมิได้บ้า ชีวิตอย่าสิ้นหวังเจ้าอย่าหวัน อีกเพียง7 วัน วิวาง
เสด็จพ่อ
ได้แต่ง
เสด็จพ่อเพคะ
ขอพระทัยพี่พระองค์ท่าน ชัยโยได้แต่งงานพระองค์
ขอไทยพระเจ้าค่ะ 7 วันพี่จะมา เอ่ยแต่งราดี มีหลีกลี น้องจงรอ เอ่ยขอสัญญา วันนี้พี่ไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันนะ
ไว้เจอกันนะ ส่งจูบด้วย
จงรอนะราณี
เป็นไง
อีกไม่นาน เพียง7 วันพี่จะมา
ไหนเจ็ด
สัญญาใจ จะไปกับข้ากลับเลยพักผ่อนกันขนุน
พระเจ้าค่ะให้เธอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ไป ไปพระเจ้าค่ะจะถึงเมืองวันไหนเนี่ยกูเนี่ย